จอมลีลาเรนเจอร์ลีลาเยลโล่สองท่อนจอมกระหน่ำ สวัสดีครับท่านผู้กล้าผม Tullgo ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีแห่งเงา ใน episode นี้ผมจะมาชี้แนะแนวทางของอาวุธ combo สายเข้าออกศึกอย่างกระบองสองท่อนนั่นเองครับ หากคุณอยากเก่งขึ้นแล้ว จงเตรียมพร้อมแล้วไปฟังกัน มาเริ่มที่ท่าแรกคือการกดหมัดหนึ่งที จะเป็นการโจมตีเหวี่ยงขึ้นอย่างรวดเร็ว ท่านี้เหมาะสำหรับการเปิดโจมตีหรือทำให้ศัตรูเสียจังหวะระหว่างสู้ แต่ท่านี้ตีไม่แรงและระยะค่อนข้างสั้น จึงเหมาะกับการเข้าไปกดดันศัตรู ให้ตนเองมีโอกาสได้โจมตีเท่านั้นครับ ต่อมาคือการกดหมัดสองที การโจมตีที่กดสองครั้งแต่โจมตีได้ถึงสามครั้ง เป็นคอมโบพื้นฐานที่มีความต่อเนื่องมากทำให้มีโอกาสสร้างความเสียหายได้มากขึ้น ซึ่งท่านี้สามารถเปิดช่องให้กับศัตรูได้ แต่โดนเราตีก่อนนะ ถือว่า very nice ต่อมาคือท่าหมัดบวกล่าง กดหนึ่งทีแต่ได้ถึงสองครั้ง ซึ่งท่านี้จะเหมาะกับการสวนกลับ และตอนศัตรูล้มได้ดี และหากคุณอยากใช้ท่านี้ในการคอมโบ ผมแนะนำให้คุณใช้ท่านี้เปิดก่อน ท่าต่อมาคือท่าหมัดบวกหลัง เป็นท่าที่มีคุณสมบัติคล้ายกับท่าที่แล้ว จุดที่ต่างกันก็คือระดับการโจมตีที่สูงขึ้น แต่คุณสมบัตินั้นคล้ายเดิม ท่าต่อมาคือการกดหมัดบวกขึ้น จะเป็นการฟาดกระบองขึ้นไปด้านบน ซึ่งท่านี้จะเหมาะสมในขณะที่ศัตรูกำลังจะกระโดดขึ้น จากนั้นใช้ท่านี้สวนกลับขึ้นได้ และใช้ตอนศัตรูล้มเพื่อปิดคอมโบได้ด้วย ท่าต่อมาคือการกดหมัดบวกหน้า เป็นท่าที่จะพุ่งไปด้านหน้าเพื่อทำการโจมตี ซึ่งเป็นท่าที่เน้นการเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็ว และท่านี้เอาไปใช้ในจังหวะที่สองของตัวเองได้ดีมากด้วยนะ หมายถึงว่ากดท่าอื่นมาแล้วมากดท่านี้ต่อได้เลย ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าไม้ตายโดยการกดหมัดเดินหน้าสองที เป็นท่าโจมตีที่ออกได้เร็วมาก เหมาะสมมากๆในเวลาสวนกลับ และยังสามารถเอาไปเปิดคอมโบได้อีกด้วย แต่แอบท้าทายในการสร้างคอมโบอยู่นะครับ พยายามเข้าล่ะ นี่คือพื้นฐานทั้งหมดต่อไปจะเป็นแนวทางนะครับ Let's do it จอมลีลาเยลโล่ กระบองสองท่อนเป็นอาวุธที่มีลักษณะโดดเด่นในด้านการต่อสู้ที่เข้าและออกการโจมตีเป็นอย่างมาก เพราะอาวุธชิ้นนี้มีท่าคอมโบชุดที่เยอะ คือการกดหนึ่งครั้งแล้วโจมตีสองครั้งอะไรประมาณนั้นแหละครับ ข้อดีของกระบองสองท่อนคือการเข้าหาศัตรูได้รวดเร็ว และการสวนกลับที่ทรงพลังไม่น้อยเลย แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือระยะโจมตีจะสั้น การใช้ท่าแต่ละท่านั้นจะต้องเข้าหาศัตรูอยู่เสมอ และถ้าคุณพลาด คุณจะโดนสวนกลับเอาได้ง่ายๆเลย และต่อไปนี้จะเป็นแนวทางการเล่นแบบจริงๆแล้วนะครับ กระบองสองท่อนมีท่าคอมโบชุดซะส่วนมาก ความพิเศษของมันคือคอมโบชุดของมันนี่แหละ แทบไม่จำเป็นเลยที่จะต้องสร้างคอมโบที่ซับซ้อนอยู่บ่อยๆ แต่เราควรจะเน้นไปทางด้านการเคลื่อนที่อยู่บ่อยๆ แล้วหาจังหวะเข้าโจมตีศัตรูแบบฉับพลัน ถ้าหากศัตรูพลาด จังหวะนั่นแหละย่องหัวมัน และนั่นคือคำแนะนำสำหรับมือใหม่ มือเก่าก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับการใช้งานกระบองสองท่อนนั้นผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ คือ เราต้องเคลื่อนที่อยู่บ่อยๆ อย่าหยุดนิ่งนะครับ เพราะอาวุธชิ้นนี้ต้องการการควบคุมระยะห่างจากศัตรูอันเป็นชำนาญ คอมโบที่แนะนำจะเป็นกระบวนท่าคอมโบชุดที่เอาไว้สวนกลับ ดังนั้นอาวุธนี้ไม่จำเป็นต้องหาลู่ทางในการผลิตคอมโบที่ซับซ้อนมากนัก แต่ถ้าทำได้ก็ดีนะ แต่ให้เน้นไปทางด้านการหาจังหวะเข้าตี จะเป็นการแนะนำให้ท่านได้ทำเป็นอย่างมาก สรุปแล้วการเล่นกระบองสองท่อนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ควรเน้นการเข้าถึงคู่ต่อสู้ให้ไว จากนั้นให้ใช้ท่าคอมโบชุดที่รวดเร็ว เพื่อไม่ให้ศัตรูสวนกลับเราได้ และอย่าลืมการหลบหลีกด้วยล่ะ เพราะการหลบหลีกอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณอยู่ในจุดที่สามารถโจมตีศัตรูกลับได้โดยที่ศัตรูไม่สามารถสวนกลับเราได้ คุณต้องใช้จังหวะที่ศัตรูเปิดช่องโหว่ให้ดีๆ สงสัยอาวุธชิ้นนี้คงจะเป็นครูสอนการเคลื่อนที่ให้เราแล้วล่ะ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชอบกดไลค์ซับและกระดิ่งให้ผมด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ความสุขคือพลังชีวิตของจักรวาล